มาคนดู เอาผึ้ง วันนี้ก็มาเอาผึ้งรังที่ 4 นะคนดู ดำสุรินทร์ พี่ชายคนดู ซูมให้ดู ไม่เห็นมืดนะคนดู เห็นไหม เนี่ยผึ้งคนดู เอามิ่ม เอามิ่ม รังที่ 4 นะคนดู นี่ โอ้ สวย สวย แบะ แบะ แบะนะ แบะ แบะพวกนี้ รังที่ 4 นะคนดู นี่ผึ้งนะ มิ่ม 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 มาเอาที่ป่าเลยคนดูนี่ กับพี่ชาย ก็ <coughs> ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคนดู ฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะคนดู เนี่ย คนดู คนดู นี่ นี่คนดู รังที่ 4 ของปีคนดู นี่พี่ชายดำสุรินทร์นะ ฝากผลงานนะทุกคน มือใหม่หัดหาคนดู นี่ ก็บรรยากาศเนี่ย ตามทุ่งนาคนดูวันนี้ นี่พี่ชายผม ไป มาคนดู มาคนดู พาไปดู นี่คนดู เอาเลย อ่ะ ทาเลย หนึ่ง นี่มิ่มนะคนดู หาบ้านๆ ตามสไตล์บ้านๆ คนดู นะ หนึ่ง สอง ไป ไปให้ดู ไปเลย ไปเลย ไป มันหมาน มันหมาน มือใหม่หัดหาคนดู นี่ ไปทุกคน เจอกันทุกคน สุรินทร์หวานเจี๊ยบ